สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพามาพับกุหลาบกันค่ะ เป็นทรงนี้นะคะ ทรงพื้นฐานพับง่ายค่ะ ตกแต่งด้วยใบไม้ปลอมนะคะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ อาจจะทำเป็น2สีนะคะ เป็นทูโทน2สี ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ มาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ เตรียมริบบิ้นเบอร์2นะคะของเราจะเลือกเป็นตาระฆังนะคะ เพราะว่าพับง่ายค่ะ เป็นเนื้อทรายนะคะ เตรียมกรรไกรค่ะ เตรียมใบไม้ปลอมนะคะสำหรับตกแต่งนะคะ เตรียมเหรียญค่ะ เตรียมปืนกาวค่ะ ริบบิ้นนะคะของเราตัด2เซตด้วยกันนะคะเซตแรกตัดที่ความยาว 16 นิ้ว จำนวน 4 เส้นค่ะ ตัดปลายแหลมแค่ด้านเดียวนะคะ แล้วก็เซตที่2นะคะ ตัดความยาว 10 นิ้ว จำนวน 4 เส้นค่ะ ตัดปลายแหลมด้านเดียวค่ะ อีกด้านหนึ่งไม่ต้องตัดนะคะ เพราะว่าด้านที่เราไม่ต้องตัดนะคะ ด้านนี้เราจะเอาไว้เก็บเหรียญค่ะมาเริ่มพับกันเลยค่ะ ให้เรานะคะ พับด้านที่ไม่ได้ตัดปลายแหลมเข้ามาแบบนี้ค่ะ พับมา 4 นิ้วนะคะ ยาวประมาณ 4 นิ้วค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราหยิบขึ้นมานะคะ 2 เส้นแรกค่ะ เพื่อนๆอาจจะเอาเป็นสีขาวก่อนนะคะ หรือจะเอาเป็นสีโอรสก่อนได้ค่ะ ของเรานะคะจะเอาสีโอรสแล้วก็สีขาวสลับกันค่ะ หยิบเส้นแรกนะคะ ให้เอาด้านสั้นไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ หยิบเส้นที่2มาค่ะ คล้องเข้ากับเส้นแรกค่ะ คล้องไปแบบนี้นะคะและหยิบเส้นต่อมาค่ะ สอดคล้องนะคะ เข้าไปกับเส้นที่2ค่ะ คล้องเข้าไปแบบนี้ค่ะ ของเราจะทำสลับสีกันนะคะ และเส้นที่ 4 นะคะ สอดลอดเข้าไปในช่องของเส้นที่ 1 ค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการทำฐาน4นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็คล้องเข้ากับเส้นที่ 3 ค่ะ ตรงนี้นะคะ คล้องเข้าไปค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ จัดให้กระชับค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเหรียญมาวางตรงนี้ค่ะ ให้เอาเหรียญวางตรงนี้นะคะ จากนั้นพับเก็บเหรียญค่ะ เอาเส้นนี้นะคะ พับขึ้นไปค่ะ เส้นถัดมานะคะ พับพาดมาค่ะ และเส้นสุดท้ายนะคะ สอดเก็บเหรียญแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราจัดให้กระชับนะคะ จัดให้แน่นค่ะ พอได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ สำหรับด้านนี้นะคะ เราจะมาสอดเก็บนะคะ เก็บเหรียญนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราสอดใต้เส้นริบบิ้นนะคะ เอาเส้นสั้นนะคะ สอดเก็บค่ะ พอสอดครบแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะมาทำกลีบกันค่ะ ให้เราโค้งเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนะคะ เราจะใช้ปลายนะคะ สอดเข้าไปในช่องค่ะ โค้งเข้าแบบนี้นะคะ จะได้เป็นกลีบแบบนี้ค่ะ แล้วก็กลีบถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำครบทั้ง4เส้นค่ะ กลีบนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้นะคะ ตัวที่เราเตรียมไว้4เส้นนะคะ 10 นิ้วค่ะ เซตนี้นะคะ เราจะเอาตรงปลายนะคะ ด้านที่ไม่มีปลายแหลมนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะเอาด้านนี้มาต่อนะคะ ของเราจะนำมาสอดไว้ตรงใต้เส้นนะคะ ใต้เส้นตรงนี้นะคะ เราจะสอดตามสีของมันเลยค่ะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำเป็นเกสรด้านในนะคะ เป็นเกลียวๆแบบนี้กันค่ะ ให้เรานะคะ หยิบขึ้นมาทีละคู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็มาไขว้ทับกันนะคะ ไขว้สลับสีกันนะคะ จะได้ดูสวยค่ะ ไขว้กันนะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราหมุนเข้าค่ะ หมุนเข้านะคะ ได้เป็นแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็หมุนเข้าค่ะ หมุนเข้าไปนะคะ หมุนเข้าข้างในค่ะ แล้วก็ตอนหมุนนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้นิดนึงค่ะ หมุนหมุนเข้าค่ะ แต่ว่าตรงโคนนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ ไม่ต้องกดแน่นมากค่ะ เพราะว่าเวลาเรานะคะทำกลีบถัดไปจะได้สอดได้ง่ายนะคะ ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเกสรที่อยู่ข้างในนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำเป็นกลีบชั้นแรกกันค่ะ กลีบชั้นแรกที่อยู่ข้างในนะคะ กลีบนะคะให้เรานะคะทำตรงนะคะ กับเส้นตรงนี้ตั้งฉากกันค่ะ จะได้สอดได้ง่ายด้วยนะคะ เอาเส้นแรกนะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดใต้เกสรแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นถัดมาค่ะ เส้นถัดมาเส้นนี้นะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งก่อนค่ะ 1 เส้น แล้วก็ใช้เส้นถัดมานะคะ เส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ เราก็จะสอดเหมือนเดิมค่ะ ให้สอดให้ตรงกับเส้นริบบิ้นแนวนี้นะคะ จะทำให้เราสอดออกมาได้ง่ายค่ะ โค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดใต้เกสรในช่องตรงนี้ค่ะ และเส้นต่อมานะคะ เส้นนี้เราก็จะปล่อยเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำสลับกันนะคะ ปล่อย1เส้นแล้วก็ทำกลีบ1เส้นค่ะ ทำไปเรื่อยจนครบทุกเส้นนะคะ พอเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นให้เราไล่จัดเส้นริบบิ้นแต่ละเส้นให้กระชับค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใช้เส้นริบบิ้นที่เหลือนะคะ ทำเป็นวงค่ะ โค้งเข้าหากันแบบนี้นะคะ โค้งนะคะ เป็นวงกลมนะคะ รอบกลีบค่ะ แบบนี้ เราจะทำกลีบชั้นที่2กันนะคะ ให้เราเอาเส้นแรกค่ะ เส้นนี้นะคะ โค้งไปด้านหลังนะคะ หมุนไปด้านหลังค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาเส้นนี้มาสอดใต้นะคะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะ สอดให้ตรงกับแนวเส้นริบบิ้นแนวตรงแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ข้างล่างมันจะแน่นนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่สอดไม่ได้นะคะ แนะนำให้ใช้แหนบช่วยดึงค่ะ จัดกลีบให้พอดีนะคะ ถ้าเราต้องการกลีบใหญ่นะคะ ก็สามารถปล่อยให้มันแบบพองๆได้ค่ะ กลีบถัดมานะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ต้องการกลีบใหญ่นะคะ ก็พองๆได้ค่ะ ไม่ต้องดึงให้แน่นมากค่ะ ทำไปทีละเส้นนะคะ จนครบทั้ง4เส้นค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไล่จัดเส้นริบบิ้นนะคะ ดึงแต่ละกลีบให้เท่ากันค่ะ จะได้มีความสวยงามนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาทำกลีบนะคะ กลีบชั้นสุดท้ายกันค่ะ กลีบนี้นะคะ กลีบนี้จะใหญ่นิดนึงค่ะ ให้เราเอาเส้นริบบิ้นที่เหลือนะคะ แต่ละเส้นนะคะ มาโค้งนะคะ เข้ากับกลีบชั้นสุดท้ายของเราค่ะ ชั้นล่างของเรานะคะ โค้งเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งหมุนมาแบบนี้ แล้วก็นำมาสอดนะคะ สอดที่เดิมค่ะ ก็คือสอดใต้ตรงนี้นะคะ มันจะสอดยากนะคะ ตรงนี้ เพราะมันจะเริ่มแน่นแล้วค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าใครสอดไม่ได้ให้ใช้แหนบช่วยค่ะ ทำครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ โค้งไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็หักไปด้านหลังค่ะ จากนั้นนะคะให้นำปลายสอดเข้าไปค่ะ แล้วก็เหลือเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นนี้นะคะ มันจะมาคล้องนะคะ ตรงปลายมันนะคะ มันจะมาทับกลีบนี้ค่ะ สอดเข้าที่เดิมนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไล่จัดแต่ละเส้นให้กลีบเท่ากันค่ะ ในส่วนที่เหลือนะคะ ให้เราใช้กรรไกรตัดออกให้หมดเลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะติดใบที่ด้านหลังกันค่ะ ยิงปืนกาวที่ตัวกุหลาบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กุหลาบของเรานะคะ ทรงนี้เป็นอีกทรงหนึ่งที่ทำง่ายค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ